เอาลาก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 เร็ว
อย่าไปดักคนเราไม่ดู ลองดูสิแหละผลมาตรงนั้นแหละอ้วน
ไป
โอ้เก่งเว้ยไก่วิ่งใหญ่เว้ย
เก่งเก่งเออเออไก่
ไก่วิ่งหรือคนวิ่ง
ไปหลักไหม อืม
อ่าน่ะ
ไปเอาหมูก่อนนะ โอ้ยโอ้ย
ได้ไปแน่ดิลูก
จับแน่นแน่น
มันมีที่จับอยู่นะแต่ว่ามันหายไปไหนไม่รู้หลุดไปแล้วก็
เออ
ที่หลากก็ไว้ให้หลากอะ
ลุกอีก
สารก็เกิน ขำก็เกินนั่นแหละ
โอ้ไก่มาแย้วไก่มาแย้ว เออไก่มาแย้วนี่ อ่ะพอเอาพอเอาพอเอา ออกออกการออกการ
แล้วลมหนูก็ลมโอ้ย หลายทุกเราแต่ขนาดเรื่องคนกลัวหรอก
มาแล้วไก่ชนเด็กแล้วเว้ย
ไหนไก่ลูกไหนไก่ ไหนไก่แล้วบอกปู่ โอ้ยปู่มีไก่โอ้ย
เอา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 
โอ้ยลูกกู
อุ้ย
โอ้ย
ชอบหนังหันเกินหนังไปหาคนมาไปได้ไปไปเลย
โอ้ยจะเป็นไงนี่มันหลุดลงแล้ว
โอ้โอ้แล้วไก่ไหลแล้วลูกไก่ไหลแล้ว โอ้ยโอ้ยไก่นอนไงเอ้าไอ้ต่อ ไก่ชนขาแล้วลูก